สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Let's DIY
Let's DIY กับเราสองคน
แต้วค่ะ
ฟิลค่ะ ค่ะวันนี้มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมานำเสนอคุณผู้ชมเนาะแต้วอยากรู้เปล่าว่าวันนี้อะไรมานำเสนอ
อยากรู้สิพี่ฟิลเพราะว่าแต้วอ่ะอาทิตย์ที่แล้วแต้วก็นำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมาฝากพี่ฟิลแล้ว อาทิตย์นี้พี่ฟิลคงมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆแน่นอนเลยใช่ไหม
แน่นอนแหละต้องมาฝากแต้วอยู่แล้วเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอะแต้วเอาอะไรนะ
ที่เสียบตัวเองไงแบบน่ารักน่ารักหน่อย
ใช่อาทิตย์นี้เขามี เหมือนแบบว่าเอาไว้ให้แต้วแบบติดผนังห้องใบนิดนึง
น่ารักน่ารักใช่ไหมใบแล้วใช่ไหมคงจะเดี๋ยวคงจะรู้แน่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรติดตามชมกันในช่วงหน้านะคะ
ไปเลย
ค่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงเบรกที่2นะคะ เราไปตามชมอุปกรณ์ของเรากันเลยว่ามีอะไรบ้าง
ไปเลย พี่ฟิวอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงแต้วนึกออกยังเนี่ยจะมาทำ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะที่แขวน ตามผนังไงไว้แขวนพวกของ
อ๋อ เอาไว้แขวน
ใช่น่ารักจุ๊กจิ๊ก
แล้วไงมันมีแค่นี้แล้วไงไม่เห็นมีอะไรสวยๆเลย
นี่ไงตุ๊กตานะคะเราเอาตุ๊กตาจากที่ พวก เขาเรียกว่าอะไรนะดินสอ
ดินสอเหลือใช้จ้ะใช่ไหม
ใช่ดินสอที่แบบว่า ไส้มันหมดแล้วใช่ไหมใช้มานานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดึงของมันมานะคะจะเป็นอย่างนี้
ที่มันน่ารักน่ารักใช่ไหมพี่ฟิล
ใช่มันจะเป็นน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ปั่นเลยเอาไม่ใช่
เอาไปเขียนค่ะพี่
ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เด็ดยังไงอะพี่ฟิล
เด็ดอะไรแต้ว
เด็ดดินสอ
ดึงอันนี้ออกเลย
ดึงปลึกใช่ไหม
อ่ะให้แต้วดึง
ดึงแล้วก็มาเป็นนี้ใช่ไหมแล้วก็ไป
ใช่ ดึงมาก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ
นี่แล้วก็มาแปะยังไงพี่ฟิลใช้อะไรมั่ง
ขอกาวหน่อย
ได้ค่ะ ให้หนูช่วยอะไรไหม
ก็ดีนะคะ
นี่เสร็จแล้วเราก็ทำได้เหมือนกันนี่นา สวยด้วย จุบุจุบุค่ะอยากจะบอกใคร
<laughs> อยากจะบอกให้ คุณแต้วเป็นอะไรคะ
เพอเจอค่ะ เอ้ยไม่ใช
นะคะ ก็จะแปะเป็นอย่างนี้นะ
่ น่ารักกุ้งกิ้งอ่ะ
นี่นะคะแล้วเราก็เอากาวสองหน้าเนี่ยนะคะ ไปแปะด้านหลังอีกทีเพื่อว่าจะแปะกับผนังนะคะ
ใช่ แปะก่อนแปะก่อนแปะอันสุดท้ายหนูขอแปะหนูชอบมันแปะง่าย
อุ้ยเสร็จไวมากเลยอะเสร็จแล้วอะแบบเดียวเอง
โอ้ยทำง่ายด้วย เห็นไหมผู้ชมทำบ้านก็ทำได้ทำตามพวกเราสองคนนะคะ จะบอกให้ <laughs> แลเฟลว้ายมันหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปะใหม่ได้
คุณแต้วเป็นอะไรคะวันนี้
มันหลุดค่ะพี่เฟล นี่เห็นไหมออกมากุ้งกิ้งกระดิ่งแมวมากค่ะ
กระดิ่งหมาได้ไหมคะ
กระดิ่งหมากระดิ่งสุนัขก็ได้ค่ะ
คุณแต้วค่ะดึงไม่ออกค่ะอ๋อได้แล้วค่ะโอ้มันเยี่ยมมากเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็ออกมามันก็จะ <laughs> ออกมารูปร่างนี้นะคะ มันก็เอาออกเลยเพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ทิ้งเลยค่ะ
เออ
<laughs> ทิ้งเลย
โหดจัง
โหด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งประดิษฐ์ง่ายๆ ก็ทำกันได้ที่บ้านนะคะทำตามเราได้ค่ะ สิ่งประดิษฐ์เหลือใช้ DIY เลยค่ะ แบบภาวะโลกร้อนก็ไม่อำนวยความสะดวกด้วยค่ะ ไม่มาเอื้ออำนวยเรา
ไม่
ไปไกลๆค่ะ
คุณแต้วพูดอะไรคะวันนี้
ก็หมายถึงว่า
รั่วใช่ไหมคะ
อีพวกร้อนๆเราไม่ต้องมาหาเราค่ะ เอาเย็นๆมาหาเราไงคะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ผลงาน DIY ของเราวันนี้ง่ายมากแล้วก็ สะดวกสบายในการทำนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง
ใช่ค่ะทำกันได้ที่บ้าน แถมยัง ไม่เปลืองวัตถุสดุเหลือใช้อะไรด้วย
วัตถุ
แถมยังเป็น DIY ของพวกเราที่คิดขึ้นมานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ไม่มีอะไรมากอยากบอกว่า พบกับเรา
สองคน
ใช่ค่ะ ในที่ YouTube นะคะ ช่อง MTNSRU กับเราสองคนได้เช่นเดิมนะคะ ก็คือ DIY นั่นเองนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ